สวัสดีค่ะ อยู่กับนุกชยารัตน์ ณ ลำปางนะคะ คุณผู้ชมค่ะชั่วโมงนี้ค่ะ อยู่กับ Superstar Value ของเราวันนี้นะคะ ใครที่ได้เปิดดูราคาทอง อาจจะตกใจ เพราะราคาทองขึ้นอีกแล้วค่ะ คุณค่ะจะเหยียบ สี่หมื่น แล้ว แต่วันนี้นะคะเรานำทองมาฝากนำสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ ภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่า Lucky Go นั่นเองนะคะ ทุก item เป็นราคาทองที่เราเนี่ยนะคะนำมาฝากตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ หมดแล้วหมดเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ ว่ามี item อะไรบ้าง ความมงคลของเรากับสอนแก้ชงนะ กี่ฮกกิ้ว คุณผู้ชมขาสำหรับ item นี้มีใบรับรองด้วยและ pre-order ไซส์ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้ในทุกๆ item นะคะคุณขาทำราคาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่คุณโชคดีมาก จะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองคำของคุณก็ว่าได้ ใครอยากมีทองไว้ครอบครอง ห้ามพลาดนะคะคุณขา เพราะราคาเป็นราคาเก่านะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะมาพูดคุยกับเราว่ามีสต็อกทองเนี่ยเยอะแค่ไหนแล้วจะสามารถปล่อยให้เราได้แค่ไหนเดี๋ยวขอต้อนรับนะคะ คุณจีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณจีขายดีมาก
ขายดีมากค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืน สิบโมงแล้วมาจนถึงตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังรู้สึกแบบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยู่นะ
ตุ้มๆต่อมๆมากเพราะว่า
ว่าแบบอืม
ราคาทองนี่คือต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน
อืม
ว่าสูงแล้ว
ใช่
ตะกี้เปิดก่อนเข้าโชว์เพิ่มอีก ห้าสิบ บาท สามหมื่นเก้าพันห้าสิบ
เดี๋ยว
บาท
เดี๋ยวนะ เหมือนแกล้ง <laughs> พอเมื่อเมื่อตอนเช้า เอ๊ะ เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นภาพให้ดูนิดนึงได้ไหมคะสำหรับเมื่อแบบว่าตอนเช้า
ค่ะ
เราเทียบกันเพราะว่าเราทำราคาทองเก่า
ใช่ค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว คือเนี่ยมีเหลือน้อยหรือยัง
อืม น้อยมากๆแล้ว เราต้องบอกว่าคือจริงๆเนี่ยก่อนเข้าโชว์อ่าทางทีมงานก็ขอเพิ่ม
ค่ะ
ซึ่งจริงเนี่ยเพิ่มได้แบบน้อยมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังดูต้นๆรายการเนี่ยอยากให้รีบแบบจับจองกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าเขาจำกัดนะ เมื่อเช้าเขาจำกัดแค่ไม่กี่
ค่ะ
item ที่จะได้ราคานี้
ใช่แล้วค่ะ
นะคะถ้าสมมุติว่าหมดเนี่ยสองชิ้น สามชิ้นไปแล้ว คุณอาจจะได้ราคาเต็ม เพราะว่าราคาทองขึ้นแล้วนะคะคุณ
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ item แรก item นี้ค่ะ รหัสสินค้า หนึ่งสามสี่หนึ่งแปดสาม ภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
อ่าภาษาไทยบ้างนะคะ ประปรายนะคะคุณ แต่ภาษาจีนเนี่ยแหละคุณ แล้วคุณอันนี้เขาเลเซอร์เขาจะเป็นลายเลยนะนะคะคุณค่ะ ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลบมันจะเลือน
ใช่ค่ะ
คุณสามารถใส่ได้ในทุกๆปีเลยดีกว่า
ทุกๆปีเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นแหวนแก้ชงสำหรับปีนี้
อ่า
แต่ว่าทุกๆปีเนี่ยสามารถใส่ได้
ค่ะ
เพราะเป็นตัวอักษรมงคลทั้งหมด แล้วตรงนี้เป็นลายมือของท่านเซียงแสนะคะเขาเขียนมาแล้วเรามาเข้าเอ
อืม ค่ะ อ๋อ
ไอ เอ ไอ เสร็จเราเข้าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เสร็จเราก็ใช้โปรแกรมเนี้ยเลเซอร์ลงบนแหวนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแบบสวยมากๆค่ะ
สำหรับแหวนรู้สึกว่าตอนนี้มีไซส์ที่คุณสามารถ pre-order ได้ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า นะคะ คุณขา มีแค่ ห้า วงสุดท้ายที่คุณจะได้ สี่ พันเก้าร้อย บาทนะคะ เพราะถ้าหลังจาก ห้า วงแล้วราคาปรับขึ้น
ปรับขึ้นค่ะ
ปรับขึ้นเป็น เจ็ดพัน ไหมหรือเกิน เจ็ดพัน ละ เพราะเมื่อกี้จากสามหมื่นสองพัน
อ่า <chuckles>
เป็น สามหมื่นเก้าพันห้าสิบ นะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าตะกี้เนี่ยโชว์คุณวีบอก
โอ้โห
หกพันเก้าร้อย เพิ่มขึ้นตอนนี้นี่คิดอยู่ว่า
อ่า
<chuckles> เท่าไหร่ดี
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้โอ้โห
ใช่ เพราะว่าราคาทองมันขยับแบบต่อเนื่องมากๆ
ค่ะ
และอย่างนะคะ อ่า รายการนี้ก็คือฟรีด้วย เพราะว่า สี่สิบเก้า
อืม
ปกติถ้าไปสั่งทำตามร้านจิวเวลรี่เนี่ย สี่สิบเก้า ราคานี้ ห้าสิบราคานี้
อืม
อันนี้เนี่ย
อ่ะถูกถูกถูก
ไซส์อะไรก็ได้ราคานี้เลย สี่เก้าถึงห้าห้าเนี่ย
สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้าสี่สิบเก้าห้าสิบ
ใช่แล้วค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
ใช่ค่ะ
นะคะคุณขาไซส์อะไรก็ได้ แล้วก็คุณเหมือนคิดเหมาอะ เพราะทองเขาไม่เหมานะ ร้านทองไม่มีใครเหมานะ เขาคิดตามน้ำหนัก คิดตามแบบว่าด้วยไซส์ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็สีทองอร่ามมาก นี่ดูข้างใน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะใส่ smooth กับเรียวนิ้วมากๆนะคะ คุณสำหรับงานตามไซส์เลย นี่ซื้อเป็นแหวนคู่ไปเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ยังคุ้ม
คุ้มมาก
อ่า
คือจริงๆเนี่ยคุณแม่เนี่ยคือสองรายการที่เปิดมาเนี่ยจริงๆซื้อคู่เลยนะดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าสองอันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของรายการนี้เลย
อ่าฮะ ค่ะ อืม
เพราะว่าในส่วนของจี้ก็แก้ชงแหวนก็แก้ชง
ค่ะ อู้ ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเราใส่ทั้งคู่กันเนี่ยบางทีเราปรับดวงเราปรับธาตุในตัวเรา
อืม ค่ะ อืม
อาจจะซื้อไปในราคา สี่พันเก้าร้อย คูณสอง อ่ะอาจจะได้กลับมานี่ทวีคูณนะคะ
ค่ะ เอาจริงคุณ คือใส่ทอง คือถ้าสมมติอะไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ คุณค่ะ ไม่ว่าจะเราจะธาตุอะไร ราศีอะไร เกิดปีอะไร วันอะไร ดาวอะไรก็ตาม ทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสริม
ใช่แล้วค่ะ
เกือบจะทุกธาตุเลย
คือเสริมธาตุทองในตัว คือคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับถ้าเรามีธาตุทองในตัวเนี่ย
เออ อืม
บางทีเราไปขายอะไรหรือไปพูดอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อ่ะถูก สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คุณขา อย่ารอช้า เพราะว่ามีสายรออยู่นะคุณ ห้า วงสุดท้ายที่ได้ราคา สี่พันเก้าร้อย หลังจากนั้นกลับมาเป็นราคาเดิมค่ะ พูดไว้ก่อนนะ เจ็ดพัน บาท หลังจากหลังวงที่หก โทรมาคุณถามก่อนคุณได้ไปวงที่เท่าไหร่ คุณได้ราคาที่เท่าไหร่
<chuckles>
ถ้าเป็นวงที่หกนะคุณขา คุณจะได้ราคาเต็มคือ เจ็ดพัน บาททันทีนะคะ โทรมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาทองจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าทองคำนี่คือขยับสูงมากๆจริงๆ
อืม
แล้วอย่างอันเนี้ยหนานะ
อ๋อ
แล้วก็ดูราคาแล้วแบบโอ้โห
ค่ะ จริง
สี่พันเก้าร้อยบาท
เนี่ยหนาไม่บาดผิว
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นแหวนที่แบบเหมือนเรียบๆ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยคุณแม่ก็ใส่นะรุ่นนี้ แล้วก็พี่ชายจีก็ใส่
อือหือ
เพราะว่ามันเป็นแหวนที่แบบซินแสเนี่ยจะบอกเลยว่าปีนี้ต้องพกนะ
อืม
คือบางทีเนี่ยคนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
จะต้องอาศัยดวง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราด้วยค่ะ
อืม นี่ทอง เก้าเค แถมยังชุบทอง สิบแปดเค ด้วย มีความอร่ามด้วยจริงๆแนะนำนะ ใส่ทุกนิ้วได้เลย โป้งชี้กลางนางก้อย
ใช่แล้วค่ะ
ได้หมดเลยเป็นแหวนคู่ก็ได้ เพราะว่าเขามีความเรียบแล้วก็ยังมีนะคะ ตัวอักษรที่เป็นมงคล ต้องพูดเลยว่าตัวอักษรนี่แหละ กี้ฮกอิ้วเนี่ยนะคะ คุณขาความเป็นมงคลอยู่ตรงนี้ แล้วใส่ได้ในทุกๆปี ใครที่ตอนนี้นะคะ คุณขาที่แบบว่าอ้าววันนี้ปีปีชงนี่อ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เราต้องแนะนำคุณวินนะตั้งแต่ต้นปีเอ้ยจริงๆตั้งแต่ต้นปีนี่คืออุบัติเหตุเยอะล้มบ้างตกสระน้ำบ้างนะคะตกบันไดบ้างอันนี้คือเอาก็ต้องมีเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ไหมคะ โอ้โฮ ใช่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยปีชงตรงๆเนี่ยคือปีจออาควรต้องมีเลย
โอ้โห ค่ะ อืม
แล้วก็ปีชงร่วมนะคะ
ค่ะ
เป็นปีมะโรง ปีฉลู แล้วก็ปีมะแมนั่นเอง
อืม
แต่ใครที่ไม่เกิดปีชงนะใส่ได้
อืม ใส่ได้ไหม
ยิ่งดี ยิ่งเสริมโชคลาภ เสริมเงินทอง
ค่ะ
เพราะว่ามีตัวอักษรมงคลอยู่แบบ โอ้โฮ ครบเลยค่ะ
นี่ กะในกะคิดในใจเราว่าใส่นิ้วก้อยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยอันนี้ <chuckles>
ฉันจะได้แบบทันห้าโมงไหมเอาล่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทขออันเท้าคุณขาแต่มาแหวนนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
ใช่แล้วค่ะ
ซื้อไม่ทันห้าวงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ
ใช่ เพราะว่าแหวนเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองขยับ
นะคะคุณ
ราคาเพชรขยับเนี่ยทวีคูณนะ เพราะว่ามันใช้เพชรเยอะ แล้วก็ใช้ทองเยอะ และอย่างอันนี้เป็นการดีไซน์ที่เป็นเหมือน infinity นะคะ คือไขว้กันเหมือนเลขแปด
ค่ะ
ร่ำรวยไม่รู้จบ และอย่างการปรา
อืม
ความปราณีตของชิ้นงานเนี่ยไม่ต้องบอกเลย
อืม
เพราะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ แล้วก็ในการทำขึ้นมาค่ะ
ค่ะ คุณค่ะแล้วสวยมากแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยงานทองอยู่แล้วแข็งแรงคงทนเอาจริงอย่างที่คุณวินบอกอ่ะคุณวินน่าจะแหวนทองไซส์นี้แหละราคาก็ แปดพัน แล้วไม่มีเพชรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีเพชรเลยเรียบๆ
เมื่อกี้นะคุณถ้าใครเปิดมาดูนะไซส์เนี้ยค่ะเป็นแหวนทองเป็นแหวนเกี้ยงนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบว่า เจ็ดแปดพัน แล้วแต่วันนี้คุณนำมาฝากไม่ใช่แค่แหวนทองเกลี้ยงอย่างเดียวมีดีไซน์และมีงานเพชรนำมาฝากด้วยนะคะคุณขานี่ว้า
สวยจริงๆ
วแล้วคุณดูเพชร
เพราะว่าเราใช้เพชรที่ดีนะคะ คือจริงๆเนี่ยเพชรจริงๆต้องสาดกับไฟเยอะๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นไฟแบบธรรมชาติเลย
อืม
อ่ะก็คือระยิบระยับละ
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบได้ไปของจริงนี่สวยกว่านี้นะ
จริง
อ่ะ เพราะบางทีเพชรเนี่ยมันต้องดูผ่านแบบดูของจริงจับของจริงเลยอะค่ะ
อือหือ
ประกายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเราคัดทุกๆเม็ด
ค่ะ โอ้โหแล้วคุณดูตรงแบบว่าตรงข้างด้านแบบเสียนของมังกรอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์รูปลักษณ์หรืออะไรต่างๆงานแหวนหรืองานดีไซน์งานจิวเวลรี่ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำออกมาแล้วเป็นรูปแบบว่าเอาออกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ออกการ์ตูนนะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ต้องใช้ช่างผู้มีความชำนาญแล้วก็เหมือนมี่ประสบการณ์ในการทำนิดนึงในการออกแบบด้วยค่ะ
ใช ค่ะเนี่ยค่ะความยากมันอยู่ตรงนี้ว่าเอ๊ะใส่ยังไงให้ดูเป็นว่าเคร่งขรึมใส่ยังไงให้ดูลุคแบบว่าดูดีนะคะคลาสสิกและสุภาพนะคุณสำหรับแหวนวงนี้เลยย้ำอีกทีนึงนะคะห้าวงเท่านั้นที่จะได้
ใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะคุณผู้ชมขาอย่ารอช้านะคะคุณส่งฟรีแล้วถ้าใครมีโปรโมชั่นอะไรยังไงมีส่วนลดอะไรยังไงสอบถาม call center ได้เลยนะคะคุณขาอันนี้ขออนุญาตใส่ให้ดูแหวนเกลี้ยงก็สวยเอาจริงๆชอบแหวนเกลี้ยงด้วยนะเนี่ยซื้อไปอย่างเงี้ยคุณ
ซื้อไปเป็นเซตเลย อ่ะ
โอ้โห
จริงๆเซตนี้นี่ทั้งเซตยังไม่ถึง สามหมื่น ไหม ยังไม่ถึงนะ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าบาทเอง แล้วคุ้มมากๆนะคะ
อืม
เพราะว่าในส่วนของตัวเรือนทองเนี่ยก็แบบได้แบบหนาๆไปเลย แล้วทองคำเก้าเค
ใช่
นะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ารีบจับจองกันและอย่างนะคะ ใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเอาแหวนไปก่อนนะ แหวนเกี้ยงอะเพราะว่ามันคุ้ม
อืม เอาไปกอดก่อนก่อนที่จะหมดก่อนที่เขาจะหมดนะที่จะไม่ได้
มันคุ้มมาก เอาไปก่อนเลย
สี่พันเก้าร้อย อ่ะนะคะรับวงนี้ไปก่อนนะคะเป็นแหวนแก้ชงอ่ะถ้าพูดกันง่ายๆเนาะนะคะคุณขาใส่เพื่อความสิริมงคลตัวเองนั่นแหละนะคะคุณอุ่นใจไว้ก่อนดีกว่านะจ๊ะส่วนอันนี้เป็นแหวนมังกร
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทส่วนนี้เป็นจี้มังกรนะคะคุณขาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทราคาดีมากสามอันนี้คือทองนะคะ
ทองคำแท้นะคะอันนี้ <chuckles>
ทองคำแท้เก้า เค แล้วก็ยังชุบทอง สิบแปด เค อีกด้วย
ใช่แล้วค่ะคือต้องบอกว่าแหวนเกลี้ยงเนี่ยไม่ได้เกลี้ยงธรรมดานะ
อืม โอ้โหสวยจัง
เราเลเซอร์ตัวอักษรกี่ฮกอิ่วด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเซียงแสที่ประจำครอบครัวเนี่ยท่านก็ค่อนข้างที่จะเก่งในแบบ
นี่ อือหือ อืม
คนทั่วไปน่าจะรู้จักกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยขอเป็นความลับนิดนึง
อืม
ตรงนี้เนี่ยท่านเขียนให้เลยว่าเป็นตัวอักษรที่เราเนี่ยต้องพกติดตัวไว้คือทำอะไรแล้วเนี่ยปีนี้จะได้ราบรื่น
อ่า อืม
เพราะปีนี้เป็นปีมังกรแห่งการกอบโกยนะ
อืม
ถ้าใครโกยได้ปีนี้ก็คือโอ้โหสบายเลยแหละ
จริงเพราะว่าหลายหลายลัคนาราศีหลายปีเกิดอะหนูนุกอะเกิดปีหนูปีหนูบอกว่าปีนี้ตกถังข้าวสารนะจ๊ะกอบโกยได้กอบโกย
<chuckles> เป็นหนูทองใช่แล้วค่ะ
หนูเนาะทำงานหนักได้ไม่ต้องห่วงค่ะ แต่จะมีเงินมาเขาพูดอย่างนี้เป็นหนูตกถังข้าวสารเด้
โชคดีมาก <chuckles>
เอาละจะพูดพูดเด้ออกมาเลยขออภัยค่ะนะคะเอานี่อินจริง เพราะฉะนั้นแล้วคุณขา
ค่ะ <chuckles>
สี่พันเก้าร้อย บาทวงนี้ วงนี้ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ส่วนจี้ชิ้นนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ขออนุญาตไปกันที่อีกหนึ่ง item ค่ะนะคะ มากันที่ข้อมือหยกกันบ้าง เมื่อกี้อ่ะเป็นจี้หยกใครที่ชอบงานแกะสลักอยากโชว์อยากจะอะไรเราไม่ว่ากัน แต่มากันที่ item นี้ค่ะ เป็นข้อมือหยกนะคะรหัสสินค้า หนึ่งสามสี่หนึ่งแปดศูนย์ นะคุณ เมื่อเช้าไม่มี item นี้จ้า
ใช่แล้วค่ะ
บอกไว้ก่อนเลย เปิดมาที่อีชั้นเลยค่ะ มาที่วันนี้ใคร เปิดมาตอนเช้าไม่เจอ item นี้ ชั่วโมงนี้คุณโชคดีค่ะ นี่ เมื่อเช้าเขาไม่มี สวยมากเลยอ่ะ เอาจริงๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะหยกเมียนมาหยกพม่าทรงกระบอกสีสวยมากหยกพม่าค่ะคุณสีเข้ม นี่ นี่เกือบจะหยกจักรพรรดิป่ะคะคุณ
ใช่ คืออันนี้เนี่ยเป็นเจไดนะคะ
คุณจีเดี๋ยวก่อน
เป็นเจ้าเจไดเจดนะ แล้วก็สีคือ
โอ้
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง เป็น ocean blue เลยค่ะ
โอ้โห
คือสีสวยมากจริงๆ แล้วก็เป็นกิมบอเซียงผสมกันระหว่างหนึ่งอันด้วยค่ะ
โอ้โหสวยมาก อันนี้ส่องไฟให้ดู
มีสองเชด ใช่แล้วค่ะ
นะคะว่าแบบเขาสว่างเล่นไฟมากเนื้อหมายถึงว่าเนื้อทะลุ
เนื้อสวยจริงๆสร้อยข้อมือเส้นนี้คือสวยมากๆจริงๆคือจริงๆเนี่ย
นะคะเนื้อสวย โอ้โห
อันนี้เนี่ยเราตั้งใจทำมาเพราะว่าเหมือนกับให้ท่านผู้ชมเนี่ยใส่แล้วแบบมันดูแบบ
ค่ะ
คือดูนอกจากความสวยงามที่มันเป็นเหมือนหยกแท่งๆละ
อืม
เราคั่นด้วยทรงเหรียญจีนและอย่างเราห้อยด้วยจี้น้ำเต้า
ค่ะ อ่า
แล้วสีทองทองตรงน้ำเต้าเนี่ยไม่ใช่เงินนะคะ
เนี่ย
อันนี้เป็นทองคำ เก้าเค นะ
ปกติราคานี้ สี่พัน พันเก้าร้อย เขาจะเป็นเงิน เก้าสองห้า ชุบทองกัน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้คุณจินำมาฝากแข็งแรงคงทนนะคะ ตรงนี้ขอบตรงนี้ก็เป็นงานทอง เก้าเค ชุบทอง สิบแปดเค ตรงนี้ยังเป็นเหรียญอีก
เป็นเหรียญ เป็นดีไซน์
เป็นเหรียญเป็นดีไซน์เหรียญจีนอีกนะคะคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ห่วงคล้องตรงนี้ก็เป็นงานทองอีกโอ้โหมงคลมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ด้วยไซส์นะคะ คุณขา สิบเจ็ด เซนติเมตรสำหรับเส้นรอบวง อันนี้น่ารักมากๆคุณ นี่ค่ะ มันสามารถยืดได้
ใช่สามารถยืดได้
ตามข้อมือของเรานะคะคุณ แล้วสี สีสวย อันนี้เขาบอก ocean blue เหรอ ไม่ได้ติด
ใช่
ไม่ติด ไม่ติดฟ้า ไม่ติดน้ำเงินมากสีเขียวแบบเข้มเลย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนแรกคิดว่า อุ้ย เหมือนหยกจักรพรรดิเลย
คือสวยเลย แล้วก็ของเราเนี่ยเป็น
อืม
Natural Jadeite ด้วยนะคะ ไม่มีการผ่านการปรับปรุงคุณภาพ
ค่ะ
เป็น เอ เจ แท้ๆเลย ซึ่งอยากให้ได้กันไป
อืม
เพราะว่าจริงๆเนี่ยบางทีสร้อยข้อมือหยกเนี่ยก็จะมีหลายเฉดสีใช่ไหมคะ แต่ว่าสีที่เราเลือกมาเนี่ยเราตั้งใจ
ค่ะ
เพราะว่านี้เนี่ยเลือกที่มีแบบหยกที่แบบคุณภาพดีๆมาให้เลยค่ะ
อือฮึ แล้วมีน้ำเต้า น้ำเต้าความหมายดีมากคุณจ
โอ้ดีมากอยู่แล้ว ต้อีงบอกว่าน้ำเต้าเนี่ยชื่อก็คือน้ำเต้าดูดซับรับโชคเลย
ค่ะ
คือดูดสิ่งดีๆเข้ามา คนไหนนะคะที่รู้สึกว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนา
ค่ะ
เช่นคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆนะคะ
อืม
ต้องเหนื่อยทั้งปีทั้งชาติ หรือว่า
อืม
ต้องทำงานตลอดมือเข้าเก่งมากที่นี่
<laughs> คุณแม่เก่งมากที่นี่
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
นี่ปกติอ่ะไซส์ใหญ่อ่ะเนื้อทองเขาจะต้องเพิ่มอยู่แล้ว ราคาก็ต้องเพิ่มอยู่แล้ว คือ สี่สิบเก้า อ่ะ ราคา สี่พันเก้าร้อย มันจะอยู่ใน range ประมาณ สี่สิบเก้า อยู่แล้วนะคะคุณขาถ้าแบบว่าไปแบบ
ค่ะ
สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยยังพอโอเค แต่ว่าไป ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แล้วราคามันต้องขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ คือจริงๆราคานี้เนี่ยต้องจำกัดไม่เกินไซส์ ห้าสิบ ห้าสองอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าถ้า ห้าห้า เนี่ยเป็นแหวนปอกมีดด้วยแล้วเนี่ยราคามันขยับ เพราะว่าทองมันขยับเยอะนิดนึงอะค่ะ
อือฮึ อื มนี่
อันนี้นี่คือแบบรีบเลย คิดอะไรไม่ออกเนี่ยวันนี้จี้ไก่กับแหวนวงนี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่าทองขึ้น
อืม
ร้านนี้เนี่ยทองได้ไปเต็มๆเลย
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับเราแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าท่านสิงแสเนี่ยเขียนให้กับครอบครัวของเรา แล้วก็เราเห็นว่าลูกค้าของทางช่องเนี่ยเหมือนจีมาเนี่ยกระแสตอบรับคือดี ก็เลยอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆตรงนี้เนี่ยให้กับท่านผู้ชมใส่แล้วจะได้เฮงด้วยกัน
นี่
รวยไปด้วยกันค่ะ
ถูกค่ะ เราใส่ได้ทุกนิ้วนะคุณ ตั้งแต่ไซส์ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบห้า นิ้วชี้กลางนางก้อย นิ้วโป้ง แต่ละ แต่ละนิ้วอย่างเงี้ยเขามีความมงคลแตกต่างกันแล้วแต่นะคะคุณค่ะ คุณสามารถไปดูได้นะคะ แต่บอกเลยว่าซื้อแหวนคู่ก็ดี
ได้เลย
แหวนคู่ก็ดี คือถ้าสมมุติว่านิดนึง คุณจะใส่เป็นแหวนคู่ แล้วเป็นแหวนคู่แบบเรียบๆแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม
ใช่เพราะว่าด้านล่างก็คือสามารถเรียบๆได้เลยค่ะ
อ่าจะเป็นเรียบๆแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเมื่อไหร่แบบว่าเอาละวันนี้ฉันอยากรับความมงคล ต้องเอาตัวอักษรมงคลออกมาหน่อย
ใช่ค่ะ
ก็ฝั่งนี้ได้เลย
ได้เลย คือใส่ติดตัวไว้ตลอด ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าสามารถช่วยให้เราเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ
อืม
แล้วก็ปรับดวงบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่พอจะต้องอาศัยดวงที่แบบมีอะไรที่แบบเฮงกว่าคนอื่นบ้างอะอะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ต้องมีแล้วราคาเนี่ยที่สำคัญคือจริงๆเนี่ยถ้าไม่มองถึงความมงคลเนี่ยราคาคือดีมากๆนะคะสี่พันเก้าร้อย
ค่ะ อืม อ่า อือฮึ
บาท
อ ถูกนะคะคุณค่ะนี่ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทอ่ะขออนุญาตดูราคาทองกันนิดหนึ่งมากันที่เมื่อเช้าเนี่ยเราขึ้นป้ายนี้นะคะฮือฮามาก อันเนี้ยเราโค้ดราคาทองเราให้สั่งของแบบสัญลักษณ์ไก่หรืออะไรใดๆนะคะตามแบบธุรกิจหรืออะไรต่างๆออฟฟิศต่างๆนะคะคุณขาแล้วราคานี้
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย บาทอ่ะพูดไปพูดมาจะหมดเวลาคุณจิสี่สิบวินาทีสุดท้าย <laughs> คุณจิค่ะเล่าถึงความประทับใจดีกว่าวันนี้ที่
ค่ะ
ค่าทองขึ้นขนาดนี้
ค่ะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อคืนละก็ผิดคาด คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองเนี่ยมันขยับสูงมากๆ แต่ว่าจีให้ราคาแบบพิเศษ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านไหนนะที่กำลังลังเลนะอยากให้รีบตัดสินใจกัน เพราะวันนี้เนี่ยยังมีเวลาอยู่ บางไอเทมยังสามารถพร้อมส่งได้อยู่นะคะ อยากให้รีบกันจะได้ใส่แล้วต้อนรับความเฮง แล้วก็คุ้มค่ากับราคาทองณปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
อืม นี่นะคะอย่าลืมนะมีสร้อยข้อมือที่เป็นหยกด้วยมีแหวนด้วยนะคะคุณขาช้อปปิ้งได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะจริงๆเราจะมีแหวนเกลียวที่เป็นเพชรอีกสามารถช้อปปิ้งได้สอบถาม call center ได้เลยเอาละหมดเวลาลงแล้ววันนี้ขอบคุณมากคุณจีค่ะ
ขอบพระคุณคะ
นะคะแล้วเราสองคนขอตั่วลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิกิโกะเสื้อเชิ้ตคอปก แขนกระบอกยาวสามส่วน เนื้อผ้าชีฟองโดบี้ลายโซ่ เบา นุ่ม ลื่น โปร่งแสง ระบายอากาศดี สวมง่ายใส่สบายไม่อึดอัด หนึ่ง เมษายนนี้